ไปครับ ต่อกันในพื้นที่ฉากที่สามเลย เอาล่ะเริ่มต้นมาเหมือนเดิมเป๊ะ เราอยู่ในลิฟต์เตรียมตัวออกไปด้านนอก เฮ้ยรอบนี้น้องดูงอแง เสียงโทรศัพท์มาแบบน้องงอแงมากเลยเอาล่ะเราต้องไปที่ห้องเดิมก่อน ห้องหมายเลขสิบเฮ้ย วิญญาณ เฮ้ยทำไมเหมือนโลกจะล่มสลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วน้องอยู่ไหนตามแมวสีดำไปแมวสีดำไปไหนแล้ว ขึ้นด้านบนหรือเปล่าโหนี่เหรอ อะไรอ่ะ ฮัลโหล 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 ห้องด้านบนเปิดหรือยัง ฮัลโหล ฮัลโหล ตามแมวสีดำ แมวสีดำไปไหน นี่หรือเปล่า ฮัลโหล เจ้าแมว โอ้ ดูเหมือนรูปวาดจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ประตูมิติได้เปิดขึ้นแล้วทุกคน ว้าวเราไปดูสยดสยองกว่าครั้งโอ้ยดูภาพดูสวยขึ้นอยู่จริงๆนะไปละ เตรียมตัวถูกดูดไปโลกมา เฮ้ย น้อง เอ่อ มุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ ด้านหลังมองไม่เห็นเลยเลย รอยเท้าเจ้าแมว สวัสดีเจ้าแมวน้อย เออ โอ้ย ไปไหนแล้ว ฮัลโหล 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 โอ้โอ้ย วับ มาอีกโลกหนึ่งเรียบร้อย เจ้าแมวน้อย อ๋อ ที่นี่คือโลกอะไรอันใดกันไกลไขผ้าไหม อ้าว เฮ้ย แมวหาย เอาละ เอ่อ ติดตามเจ้าแมวดำ เดี๋ยวก่อน ไอ้น้องมันอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหม น้องมันอยู่ฝั่งนู้น เอ่อ อันนี้วิทยุเหรอ อ่าฮะ เป็นวิทยุบันทึก ทุกคนอ่านเอาเองนะ ซับข้างล่าง เอ่อ ลิ้นชักอะไรเปิดได้บ้าง เฮ้ย อันนี้ห่วงอะไร เอ่อ เปิดได้เฉยๆ แต่หยิบของข้างในไม่ได้เหรอ อันนี้หนังสืออะไรไม่รู้ เอาวางไว้ก่อน มีหลายเล่มด้วย นี่ โอ้ มีหลายเล่ม มีหลายเล่ม เอาละ เขาบอกตามเจ้าแมวไปก็ตามแมวไปก่อนแล้วกัน อ่ะ มา ว่าไงแมว เออ เอาหนังสือมาใส่ตรงนี้เหรอ สามเล่มใช่ไหม เมื่อกี้เห็นมีสามเล่มพอดีเลย หนึ่ง สอง สาม เล่มนี้เป็นสี่ สี่วงกลมสี่ หนึ่ง สอง ตรงนี้ต้องเป็นสาม เฮ้ย มันสี่หรือมันห้า ดูก่อน สี่ เราต้องห้าใส่ ห้าใส่ตรงห้า แล้วก็สองสาม เอาสองใส่ตรงสอง แล้วก็เอาสามใส่ตรงสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป ประตูเปิด โอเค เก่งมาก โอ้ แถวนี้วิทยุเยอะ เฮ้ย มีน้องเป็ดด้วย อ่ะ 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 ไปด้านล่าง ตรงนี้ มา ทำอย่างไร ทำยังไง ตามเจ้าแมวมาห้องต้ม ใส่เตาหลอม แล้วยังไงต่อ ใส่ไปเหรอ ห้องต้ม มันล็อกอยู่ แล้วเข้ายังไง เจ้าแมวน้อย เจ้าแมวน้อย เอ่อ ยังไงต่อ ความดันสูงสุดแล้วนะ กลับไปดูด้านบนก่อนไหม รู้สึกข้างล่างทำอะไรไม่ได้ ห้องนี้เปิดได้ไหม ดูเหมือนจะต้องเสียบ เสียบอะไรสักอย่าง เอาล่ะ ตรงนี้ดูเหมือนจะเปิดเครื่องได้ อ่า ปิดเครื่อง โอเค พลังงานยังไม่พอ เราน่าจะต้องฟังวิทยุสักหน่อย เมื่อกี้เราลงห้องต้มไปด้านล่างแล้วเจ้าแมวมันหายไปไหน อ่ะ ดูเหมือนจะต้องปรับความดันมาฝั่งนี้ หรือเปล่า อันนี้หมุนวาล์วเพื่อเปิดความดันเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองใส่ ทำยังไงไม่รู้ เดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึงก่อน อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ่ะ ระบาย ระบาย โอเค ระเบิดเรียบร้อยได้แล้ว โอเคฮะ แล้วเราจะขึ้นกลับไปข้างบนทำไมเมื่อกี้นี้ เจ้าแมวไปไหนแล้ว เจ้าแมว แมวจ๋าแมวเฮ้ย อันนี้ อันนี้ทางตัน ค่อยๆตามไปก่อน เฮ้ย เจ้าแมวไอ้บ้าเอ้ย ไปแมวจ๋าแมว คืนนี้ขอนอนบ้านน้องแมวจะได้ไหม พี่มาจากบ้านไกล ขอมาอาศัยอยู่ในบ้านน้องแมว น่ากลัวจังเลยเว้ย เออ ภาพมันสยดสยองขึ้นอยู่จริงๆนะ เฮ้ย อ้าวเฮ้ยประตู อ้าวเฮ้ย เปิดก่อน เปิดก่อน เสียงใคร เสียงใครเราไม่ใช่อยู่คนเดียวอ่ะ อันนี้หนังสืออีกแล้วอ่ะ เสียงใครอ่ะ เสียงใครปึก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 อยู่อ่ะ เสียงใคร เสียงใคร ฮะ ว่าไงลูกน้องแมว อะไรอ่ะ หุ่นยนต์อ่า ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือผู้ช่วยใหม่ของเรา เอาละ ต้องการถ่านเหรอ เราต้องออกไปหาถ่านมาให้น้องก่อน สักห้องสักห้องที่มันเปิดอยู่นี่แหละ ตรงนี้มีสวิตช์สับสวิตช์ไปด้านนู้น อ่ะ เดี๋ยวหาถ่านก่อน อันนี้ตลับหมึก อ่ะถ่านไป แล้วเกมนี้กดวิ่งไม่ได้ด้วยนะ <laughs> เนี่ยเร็วสุดละ อ่ะ ใส่ถ่าน คืนชีพมาช้า เร็วๆ คืนชีพมาได้แล้ว อ๋อ ต้องเอาแกไปซ่อมใช่ไหม ซ่อม ซ่อม ตรงไหนอ่ะ สลับสับ เปิดประตูก่อนไป เอาไปซ่อม เอาไปซ่อม น่าจะตรงนี้ อ่ะ นี่ เอาหุ่นยนต์มาซ่อมตรงนี้ โอเค มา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  มาได้เวลาคลิก คลิกแค่มันตรง เพื่อเป็นการซ่อม โอเค เสร็จเรียบร้อย โอ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษ ฮาฮาอีกแล้ว พี่กิตเขาฮา ไปนี้สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง โอ้ย หนึ่ง สอง สาม ไปแบบช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบนะทุกคน ไม่รู้จะรีบไปทำไมเราเนี่ย กดดันไง ตื่นเต้น ตื่นเต้น รู้สึก texture ของหุ่นยนต์นี่คือแบบเจ้านิวเนี่ย ดูดีขึ้นอ่ะ ดูดิ เฮ้ย ถ่ายรูปแรงมา หมึกเหรอ ตลับหมึก ตลับหมึก เจ้านิวนี่แบบ หน้าตาดูเหมือนจะดีขึ้นอ่ะ อ่ะ เอาหมึกใหม่ไป โอเค บอกรัก โอเค ดีมากเจ้า robot อ้าว มีการหลุดได้ด้วย เออ booster คืออะไรขาเหรอ เดี๋ยวไปหาก่อน ห้องด้านล่างเมื่อกี้มีไหม booster อันนี้หมึก อันนี้แบต น็อตสกรูถ่าน เอ๊ะแล้ว booster ใหม่อยู่ไหนนะหรือห้องนี้ปะอ่ะ ไหนนิ้วเปิดประตูก่อน เอ่อ booster ใหม่ ต้องเอาเจ้านิวเข้ามาด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวหาก่อนนะ booster ใหม่เหรอ ห้องไหนนะ อ๋อ นี่เหรอ booster โอเค ได้แล้ว มา ใช้มือติดไม่ได้ต้องเอามาซ่อมตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเจ้านิ้วกลับมาก่อนปึ๊บเออไม่ได้เหรอแสดงว่าจะต้องเอาเจ้านิ้วไปห้องนู้นเลยใช่ไหมเพราะเราไม่สามารถติดตั้งเองได้โอเค อ่ะเอาใหม่เออเราต้องหาอะไรเพื่อเปิดประตูไว้ก่อนนี่สับอ่าสับอันนี้คือติดตั้งเจ้านิ้วแต่เจ้านิ้วจะยังเข้ามาไม่ได้สินะเราต้องหาทางเปิดประตูก่อนเฮ้ยอ๋อที่ค้ำประตูนี่ไงเจอแล้วโอเคเราต้องค้ำประตูก่อนเพื่อเจ้านิ้วมันจะได้แบบอืมนี่จะได้มาได้มาเปลี่ยน booster ใหม่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวไปเอา booster ใหม่มาก่อนโอเคเรียบร้อยติดตั้ง booster ใหม่ได้โอเคตอนนี้เจ้านิ้วก็ลอยได้แล้วใช่ไหมเยี่ยมมากหนู โอเค โอเคเจ้านิ้วไปไหนเนี่ยเจ้านิ้วเจ้านิ้วโอ้โห เฮ้ยน้องน้องขยับเข้ามาใกล้ว่าไงเอ่อซ่อมใช้อะไรซ่อมว่ามาเลยประแจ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  อ่ะประแจได้แล้วเอาไปซ่อมเร็วๆเข้าเร็วๆเจ้าไอ้เจ้าตัวเล็กมันจะมาแล้วอะไรต่ออะไรต่อไขควงเปล่าน้ำมันน้ำมันอ้อยอ้อยอ้อยอยู่ไสอ้อยอ้อยอ้อยอยู่ไหนวะอ่ะอ้อยได้แล้วเอาไปเลยอ้อยเอว อ้อยเฮ้ยกินเองนี่หว่าโอ้โหมีเกียนกินเองด้วยเอออิ่มด้วยเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกขอนขอนขอนอยู่นี่ขอนอ่ะเอาไป อ่ะน่าจะเหลือสามอย่างนี้แหละไขควงน็อตแล้วก็สายไฟมาเฮ้ยแต่เหมือนลิฟต์จะใช้ได้แล้วนะ น้องก็กำลังจะมาแล้วเปิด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 ไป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 ด่วนไปด่วนนั่นไอเหลืองจะมาแล้วไอเหลืองจะมาแล้วรีบไปเร็วรีบไปเร็ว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 ต้องเร็วกว่านี้โอ้ยเหลืองมองไปเร็วเปิดเร็วเปิดเร็วโอ้โหมีแต่อะไรน่ากลัวน่ากลัวหวัดดีเจ้านิ้วมาอันดับแรกเราต้องสำรวจห้องก่อนโอเคล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกหมดห้องฝั่งนี้เข้าได้ไหมฮึบเปิดได้แค่นี้เหรอมาเจ้านิ้วช้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องส่งส่งอะไรสักอย่าง มามานิ้วมาเอาล่ะได้เวลาที่เราต้องผสมนมให้น้องตรงนี้ผมจำได้อันดับแรกเราจะต้องเลือกห้องก่อนว่าเราจะเข้าห้องไหนเราต้องหากุญแจมาไขห้องก่อนด้วยตรงนี้เจ้านิ้ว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 มานี่ดิเหมือนจะดูดได้แค่เด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองปล่อยปล่อยอ่ะปล่อยเอาไปเจ้านิ้วช่วยหน่อยเจ้านิ้วไปโผล่ในห้องไหนอ้าวโผล่ตรงนี้เหรอโอ้เอ้ยยังออกไม่ได้นิ้วมาผมต้องหาที่ให้นิ้วเข้าไปก่อนสักห้องหนึ่งอันนี้ห้องสีเขียวโอเคตรงนี้น่าจะได้อ้าวไม่มีวาล์วอืมงั้นน่าจะต้องเป็นอันนี้เป็นอันเดียวที่มันมีวาล์วอยู่แล้วอ้าวอ่าอืมกุญแจมันอยู่ตรงนี้ มีอะไรด้านในอะไรอ่ะมีอะไรอยู่ด้านในเก็บตรงไม้เร็วเก็บตรงไม้เออชี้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 เข้าไปเร็วนิ้วเร็วมันคืออะไรนิ้วมันคือปฏิกิริยาสีฟ้าโอ้มันคือแม่เหล็กเราจะเอาใส่ไปใน อันไหนดีอันนี้แล้วกันมาฟ้ากับแดงเรียบร้อยยาสีชมพู ออกมา มาบก็ค่อยไหลขึ้นมา ไหลมาแบบช้าๆโอเค เอาล่ะได้เวลากินนมแล้วนะจ๊ะน้องเหลืองจ๋า มาหาพี่เร็วน้องเหลืองน้องเหลืองไหนมาแล้วโอ้โห โอ้ยหน้าตาน่ากลัวไปยังไปยังลุกดิลุกลุกเร็วลุกโอเคจ้าเอ มาพี่เอานมอุ่นๆมาให้หนูกินแล้วมามาตรงนี้ปึ๊บอืมเอ่อพอจะดูดอะไรได้บ้างเนี่ยลองดูลองดูใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกขวดหนึ่งอ่ะกินกินกินไปไปแล้วก็ถูกดูดไปซะปึ๊บมาไหนได้อะไรมาบ้างอืมมันดูดกุญแจออกมาไม่ได้เดี๋ยวเราน่าจะต้องเปลี่ยนแผนอันนู้นไม่ได้งั้นก็เหลืออันนี้ไหนน้องอยู่ไหนน้องมีกุญแจติดตัวมาบ้างเปล่าเออไม่ได้แฮะได้เถอะกุญแจน่ะได้เถอะโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงกุญแจชมพูกุญแจชมพู มาจากไหนไม่รู้เฮ้ยเอาน้องมาก่อนเอาน้องมากุญแจชมพูไปไหนแล้วนี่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 ติดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยไม่ได้สังเกตโอเคได้กุญแจชมพูแล้วห้ามดื่มอ่ะโอ้เป็นสีเขียวเหรอน้องลองลองกินดูให้หน่อยดิมันจะเกิดอะไรขึ้นเปล่าโอ้ยตดเหรอโอ้ยตดโอ้ยน้องตดโอเคโอเคเราได้วาล์วจับมาแล้วสำหรับห้องนู้นอ่ะโอเค จากนั้นก็ต้องเอาน้องมาไว้ตรงนี้อ่ะได้เวลาดื่มแล้วลูกไปกินไปแล้วก็ถูกดูดไปซะไปเอากุญแจออกมาแน่นอนว่าต้องหลุดเข้าไปห้องด้านในแล้วก็เอากุญแจสีเขียวของป้าป๋าออกมานะลูกว้าบดีมากนั่นแหละกุญแจเขียวไป มาอยู่ไหนนี่แก้วไม่มีอะไรห้องนี้อันนี้คืออะไรเทียนชมพูเทียนชมพูคืออะไรอ่ะอ๋อสัญลักษณ์เหรอเราต้องหาอะไรเอ่ยเอ่อเราต้องเอานิ้วเอานิ้วใส่อ้าวทำไมอ่ะก็รู้ว่าต้องดูเทียนแต่ว่าเนี่ยต้องการไฟฟ้าเนี่ยอ้าวไม่ได้อีกนี่หรือเปล่าสวิตช์อ่าโอเคมาได้แล้วนิ้วสามสองหนึ่งปุ๊บนี่ออกก่อนออกก่อนเราก็ต้องมาดูเทียนนี่ใช่ไหมโอเคอันที่สองได้แล้วได้สองอันแล้วเอากี่อันไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนมีตรงฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งโอเคสามมาเจ้านิ้วรอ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 โอเค น่าจะมีแค่สี่อันนะคิดว่าโอเคได้แล้วสี่อันแล้วก็น่าจะต้องเอาบันไดกลับไปหา น้องแมวน้องแมวปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอ่าสวยงามไปตามน้องแมวต่อทีนี้เกมมันจะปริศนาปริศนาหน่อยเออทุกคนใครจำรหัสได้บ้างเออ อันนั้นอะสามเหลี่ยมแล้วอันไหนหนึ่งอันไหนสองมันมีสี่เหลี่ยมอยู่อันหนึ่งเดี๋ยวหาสี่เหลี่ยมก่อนน่าจะอันนี้ป้าหนึ่งใช่แล้วก็สี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมอันนี้สัญลักษณ์สามเหลี่ยมเหรอสามเหลี่ยมนี้รูปอะไรนะเออสามเหลี่ยมแบบขีดสองอันโอเคส่วนธนูธนูธนูน่าจะอันนี้เลยแล้วก็สุดท้ายวงกลมสี่เหลี่ยมในสี่เหลี่ยมเหรอไม่ดิมันเป็นวงกลม วงกลมแล้วมีสี่เหลี่ยมข้างในอ่ะโอเค แจ๋ว อันนี้เป็นหน้ากากทั้งหมด เฟ้งฟังในความมืด เจ้าแมวดำพาเรามาทำอะไรที่นี่ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นห้องถ่ายรูป ใช่ ใช่จริงด้วย เฮ้ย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 ตกใจ โอเค เป็นห้องถ่ายรูป มันน่าจะถ่ายอดีตกับปัจจุบันอะไรสักอย่างเนี่ย อ่าฮะ ตรงนี้เราต้องเอา อ่า แผ่นฟิล์มมาใส่ อ่ะ ใช่ เปิดแล้วก็ อ่า เปิดกล้องก่อน แล้วก็ใส่ฟิล์ม อ่า แล้วก็ถ่ายภาพ ถ่ายภาพ สาม สอง หนึ่ง โอเค ดีมาก แล้วเราก็ โอ้ย ต้องปิดห้องด้วย เวลาจะล้างรูปต้องปิดห้อง เจะดึง เจะดึง จะเอ๋ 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 ปึ๊บ เข้าไปใส่ฟิล์ม แล้วก็โอเค มันฉายภาพแล้ว อันนี้เป็นภาพปัจจุบันที่เราถ่าย อ่ะ จากนั้นก็ต้องใส่ฟิล์มอีก อ่า เห็นไหมด้านหลังก็จะเปลี่ยน ปึ๊บ เออ เราน่าจะต้องถ่ายไปด้านนี้ อ่า นี่ไง ถ่ายเพื่อให้มันกลายเป็นสวิตช์ โอเค มา ปิดตู ปิดตู อันนี้ถ่ายเพื่อให้มันกลายเป็นสวิตช์ มา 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 โอเค สวิตช์น่าจะมาแล้ว โอเค สวิตช์มาแล้ว สับสวิตช์ ปึ๊บ เรียบร้อยไหม น่าเดิม ดูเหมือนจะตายแล้วอีก โอเค ถ่ายอีกรูปหนึ่ง อ่า ถ่ายต้นไม้ที่มีชีวิต โอเค มา ปึ๊บ อ้าว รูปชำรุดเฉย อันนี้ปะ นี่ฟิล์มที่ยังไม่ได้ล้าง โอเค อันที่ใช้ไปแล้วก็แยกๆไว้สิ มันงง เฮ้ย มานี่รูปต้นไม้ คืนชีพ คืนชีวิต โอเค ต้นไม้กลับมาแล้ว ปึ๊บ แล้วยังไงต่อ เฮ้ย นิ้ว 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 นิ้วมาจัดการต้นไม้หน่อยนิ้ว จัดการไปเลย นั่นแหละดี ดีมาก นั่นแหละฆ่ามัน เอาล่ะ ดูเหมือนจะได้ส่วนผสมสีเขียว ป่ะ เราได้สีเขียวมาแล้ว เฮ้ย เราไม่ได้อยู่ชั้นสองเหรอ อืม ล่วงลงมาแล้วอยู่ชั้นหนึ่งสินะ มาสีเขียว แล้วก็เอาเขียวผสมแดงเป็นน้ำหนัก เขียวผสมแดง กลายเป็นสีอะไร เขียวผสมแดง น่าจะเหลืองๆปะ เออ เป็นสีฟ้าเหรอ หิวแล้วล่ะสิ จะตัวน้อย เอาละ เขียวผสมแดงมาแล้ว โอเค ไหนนิ้วไปไหน ไปเลยนิ้ว ไป เราต้องเอาน้องไปวาง เพื่อเปิดประตูใช่ไหม เอาวางตรงไหน อ่า ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวแดดดีไปทำนมมาก่อน รอห้ามร้องด้วย อ้าย ทำยังไงล่ะ เออ เราเคลี้ยงน้องมาก่อน อยู่ตรงนั้นก่อน ปั๊บ ปั๊บ ไม่ได้ มันไม่ให้ มันไม่ให้ เออ ผมจะต้องใส่สักเครื่องหนึ่ง ปึ๊บ ไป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 ตรงนี้ใช่ แล้วน้องก็จะมาหล่นตรงนั้นพอดี ประตูเปิด แล้วเราก็รีบวิ่ง รีบวิ่ง เพื่อหนี แล้วเราก็จะหนีรอด แถวนี้มีวิญญาณไหม วิญญาณเจ้าแมวน้อย น่าจะอยู่แถวนี้อีกดวงหนึ่งหรือเปล่า เพื่อระลึกถึงผู้ที่จากไป Seeker แห่งดีซาน เฮ้ย ตกใจ หาดอกไม้เหรอ น่าจะดอกนี้นะ นี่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 นิ้วนิ้วนิ้วน่าจะดอกนี้นิ้ว โอเค โอ้ย เอาเฮ้ย น้องไม่ให้เก็บเกี่ยว อ่า ยมามา มาไอตัวแสบไอตัวแสบอยู่ไหนอยู่ไหนไอตัวแสบโอ้โหดื้อดื้อไปเวดื้อไปเวดื้อซะแล้วจับเลยนิ้วจับมัน นิ้วจับมัน นิ้วจับน้องมันเร็วนี่โอ้ย ดื้อสุดๆเลยข้าละเกียดเด็กดื้อที่สุดเลยจับมันโอ้ยจับมันโอ้โหจับไม่ได้เลยหยุดเราต้องหยุดน้องเราต้องหยุดน้องปั๊บโอ้โหหยุดไม่ได้หยุดไม่อยู่ใครก็ได้ขอก้อนหินเอาก้อนหินเคลี้ยงน้องดิ รอรอน้องเกิดอยู่แค่สองสามจุดเท่านั้นแหละไล่น้องมาไล่น้องมา ไล่น้องมาปึ๊บอุ้ยเกือบจับได้ ไล่น้องมาโอ้โห ทำไมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากกันเนี่ยฮะโอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับไม่สามารถหยิบอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเอาลูกกระสุนปืนหล่นโอเคผมว่าเราต้องทำอะไรกับลูกกระสุนปืนใหญ่อ่ะโหลดโหลดยิง นั่นแหละเออยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาอีกเอาอีกสามสองหนึ่งยิงโอ้ยไม่ทันนิ้วมันวิ่งไปก่อน หรอหรอยิงยิงโอ้ยไม่โดนอีกแล้วผมว่ามันต้องมีของเล่นอะไรสิ ยิงโอ้โหโดนเต็มๆเรียบร้อยได้ยัง ได้ยังเหมือนจะยังเหมือนจะยัง ยิงอีกยิงไปอีกมานิ้วนิ้วมาเก็บเร็ว ดูเหมือนว่าเราจะต้องเป็นคนที่ไปจับน้องนะเราต้องเป็นคนจับน้องมาใส่รู้แล้วรู้แล้วเราต้องยิงให้น้องสตันก่อน แล้วเราก็ไปจับน้องมาใส่ไป โอเคน้องน้องตันน้องตันน้องน้องลอยหลุดไปไหนวะน่ะแอกแล้วแอกแล้วแอกแล้วอย่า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 น้องตันแล้วน้องตันโอ้ยมืนน้องมืนเออเราต้องน้องมาใส่ปืนใหญ่โอเคเราก็ยิงทิ้งไปเลยออกนอกจักรวาลไปหนู ไปเร็ว เราต้องรีบเก็บดอกไม้แล้วคุณคุณนิ้วมาเร็วๆนิ้วเราต้องรีบเก็บเร็วๆเร็ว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 โอเคได้แล้วปฏิกิริยาสีชมพูน้องน้อง น้องโกรธหรือยัง น้องโกรธอะไรกันก่อนพี่ไม่ได้ทำอะไรน้องเลยเออดีนั่นแหละโอ้โหดีนะนิ้วมันช่วยเราทัน นิ้วมันคว้าน้องไปเลย นี่คือน้องกำลังโกรธเราที่เราจับน้องใส่ปืนใหญ่ใช่ไหม ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ดามโอ้โลกเริ่มน่ากลัวขึ้นแล้วน่าจะเป็นเพราะว่าความโกรธของน้องนั้นได้ปะทุขึ้นแล้วเอาล่ะไอ้หลอดสีชมพูเราเก็บไปหรือยังอันนี้ด็อกเตอร์ไอ้หมอ เอาล่ะเกิดอะไรขึ้นด้านในดูเหมือนจะหนักหนาอยู่นะและข้ามาแล้วขวาเอาเฮ้ยหนูเอาไปไหนวิ่งได้ด้านเดียวด้วยวิ่งได้ด้านเดียวป๊าบป๊าบนี่โอ้ยโอ้ยมันแกล้งนิ้วมันแกล้งนิ้วอยู่เอาละฮะน่าจะต้องเป็นสูตรสุดท้ายชมพูกับเขียวนี่เกิดจากการเดาล้วนๆไม่ชมพูเขียวก็ชมพูน้ำเงินชมพูแดงสักชมพูแหละ มันจะต้องได้ยาอะไรที่มันจะใช้ได้เราต้องคิดค้นสูตรขึ้นมาก่อน ย่อขนาดเหรอย่อขนาดนี้เอาไปทำอะไรอ่ะตัวเล็กแล้วแล้วเอาไปทำอะไรต่อตรงนี้มีเตาอบที่สามารถใส่น้องเข้าไปได้ ผมว่ามันไม่มันต้องไม่ใช่ย่อขนาดเดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนงั้นเราเอาเป็นชมพูกับแดงอะชมพูกับแดงมาดูดิได้ไหมแต่เป็นยาสีส้มรอบนี้ แล้วเราต้องปรุงยาสูตรอะไรเราก็ไม่รู้ด้วยไงประเด็นอะเฮ้ยยาให้น้องมึนเหรอโอ้หมุนหมุนเหรอเหลือชมพูกับน้ำเงินใช่ไหมอ่ะต้องลองให้หมดอันนี้กลายเป็นสีเหลืองเฮ้ยนี่ไงยาปีศาจทำให้น้องกลายเป็นปีศาจเรียบร้อย เรียบร้อยน้องกลายเป็นปีศาจแล้วโอเค จักรวาลเริ่มแตกสลายทุกคนเราจะต้องเตรียมวิ่งหนีแล้วหาทางขึ้นชั้นบนชั้นบนไปยังไงทางนี้หรือเปล่าผมเดาว่าทางนี้ก่อนนะเออชั้นบนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวแล้วชั้นบนมันต้องมีบันไดเออล็อกอีกล็อกอีกไม่ใช่ทางนี้ นี่ก็ไม่ใช่อันนั้นไปห้องนู้นบนไหนว่าบนไหนว่าแล้วผมไล่เปิดแล้วผมไล่เปิดไปทางไหนเนี่ยนิ้วนิ้วช่วยพี่ด้วยชั้นบนลิฟต์หรือเปล่าลิฟต์ไม่ใช่แล้วก็เหลือเดียวแล้วดิบันไดใช่ไหมทางนี้เหรอไฟไหม้เหรอไฟไหม้แล้วทำยังไงให้ไฟไหม้ตรงนี้เออเอาน้องไปอบเอาน้องไปอบใช่ผมจะเอาน้องไปอบเอาละเปิดเตาโอเค ได้แล้วน้องที่ติดไฟใช่หรือเปล่าไม่ใช่วะทำยังไงถึงจะเกิดไฟไหม้อะอันนี้เหรอดูดไปเหรอดูดมันก็ออกมาแค่ข้างหน้าแค่นี้เองอะเราต้องทำไฟไฟให้ไหม้ในนี้แหละแต่ทำยังไงก่อนเนี่ยอันนี้น่าจะได้ปึ๊บพอตดตดแล้วก็ระเบิดแล้วก็จะเกิดแก๊สโอเคน่าจะประมาณนี้อ่ะใส่ขวดนมปึ๊บปึ๊บโอ้ยปิดไม่ทันโอเคใส่ทันแล้วแก๊สตูมตูมตูมผมหลบแล้วแล้วผมหลบแล้วผมหลบแล้วน้องไม่ตูมเหรอ น้องเอาน้องไม่ตูมเอาแล้วทำไมน้องไม่ตูมอ่ะโอ้ยน้องน่าจะตูมตั้งแต่ตอนใส่แก๊สเข้าไปแล้วดิเอาผิดคาดอีกแล้วทุกคนตดตดตดแล้วช่วยตูมด้วยตดแล้วก็ช่วยตูมตูมไม่ตูมอืมไม่ตูมเอหรือว่าหรือว่าเดี๋ยวนะ น้องมานั่งนี้ก่อน อาจจะใช่อาจจะใช่เอ่อกินยากินยาอีกรอบนึงก่อนลองดูดิ นี่ป่ะอ้าวใช่นี่ไงนี่ไงตัวน้องเป็นไฟเรียบร้อยฮะไปได้ทางขึ้นละโอ้โห แล้วก็มัวแต่ไปจุดอยู่ในเตาอ่าห้องนอนน้องมา ห้องนอนโอ้ใช่ไม่ให้พี่ไปเหรอโอเคไม่ไปก็ได้ น้องอยากเล่นอะไรน้องบอกน้องบอกเดี๋ยวพี่พาน้องเล่นโอ้ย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 พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วไปเอาจุกนมจากในครัวก่อนเขาบอกโอ้ใจเอ๋สวัสดีคนเก่งแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระแทกหัวกระแทกหูโอ้ยเอาเอาไปกินนอนนอนอ่าโอเคประตูประตูที่แท้จริงมาแล้วสับสวิตช์มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีเอ่อส่องก่อนนะส่องก่อนเรียงแหวนไล่เรียงแหวนอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งถูกแล้วอันนี้น่าจะสองโอเคอันนู้นหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสองแล้วก็สามโอเคถูกต้องเรียบร้อยฮะน่าจะจบได้แล้วน้องน่าจะสมควรตายได้แล้วนะจ๊ะน้องจ๋ามาลูกบอลดิสโก้ไปเล่นเลยจ้ะโอ้พี่ทำอะไร พี่ไม่ได้ทำอะไรน้องเลยโอ้มันพังลูกบอลดิสโก้ทิ้งแล้วเว้ยเอ่อต้องไปเก็บกู้โอเคเก็บกู้เอ้ยเอาไปไหนเอามานี่ดิเฮ้ยพลังโอ้ยเอาเข้าไปเอาเอาไม่ให้ไปดีๆเอาเอาขอไปดีๆก็ไม่ให้ไปเอาอยู่ข้างนอกไปเลยนี่ดื้อนักเออค้ำประตูเอาอะไรไปค้ำวะเอาอะไรไปค้ำประตูตอบดิเอาอะไรไปค้ำประตูก่อนไอ้ค้ำประตูค้ำประตูค้ำไว้โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเออข้างบนข้างบนไปไงไปไงไปไงวะเดี๋ยวดิผีรอก่อน หนีหนีไปปานิ้วนิ้วนิ้วพาพี่ขึ้นหน่อยฮึบโอเคโอเคโอเคเราต้องไปแบบเงียบๆจังหวะนี้ปะค่อยๆไปกันนิ้วมันไปยังผีไปยัง น่าจะไปแล้วนะไปไปข้างนอกกันนิ้วเร็ว มันมองแล้วมันมองเราอยู่ทุกสิ่งมันมองเราอยู่ทุกอย่างเราต้องไปเก็บแกนผีมาเหรอโอเคเจ้านิ้วเจ้านิ้วค้นหาชิ้นส่วนที่ขาดหายชิ้นส่วนอ๋ออันนี้เหรอหนึ่งอันอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอันอยู่ไหนนี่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 ต้องประกบลูกบอลดิสโก้เขาด้วยกันก่อนโอเค เรียบร้อยฮะโอ้ชิวๆเกม easy easy เก็บเรียบร้อยโบะโบะแล้วโบะโบะแล้วมอบให้นิ้วนิ้วไปแล้วนิ้วไปแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เข้าไม่ได้เฮ้ยห้องนี้เข้าไม่ได้อะ ไปเร็วนิ้วนิ้วเอาไปเร็วนิ้วเอาไป นิ้วเอาไปแล้วเราต้องเลี้ยวซ้ายจังหวะนี้เราต้องเลี้ยวซ้าย มันจะขวางทางเราโอเค แล้วมาแล้วแล้วมาแล้วสไลด์เข้ามากิ้งหลบแบบโอ้โห วู้สุดยอดไปอ่าขึ้นบนต่อขึ้นบนต่อไปเร็วนิ้วเร็วนิ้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 วเอ้ยนิ้วนิ้วนิ้วหมดแรงเราต้องไปเองเราต้องไปเองฮะทุกคน เราต้องเอาไปเออเราต้องเดินไปใส่ตรงกลางตรงนั้นใช่ไหมโอเค โอ้ยมันมาแล้วแล้วผมกำลังเดิน แล้วผมกำลังไปแล้วติดตั้งเรียบร้อยฮะโอเคผมรอดแล้วผมรอด จี จี Easy ครับผมเอาล่ะลูกบอลทำงานขวางมันไว้เจ้านิ้ว นิ้วขวางมันไว้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเครื่องมันทำงานก่อนเออหมุนหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย นิ้วนิ้วอย่าเพิ่งตายเอ้ยเอ้ยทำอะไรได้เฮ้ยยิงมันเออนั่นแหละดีว้าวทำลายวิญญาณมันได้ด้วยแจ๋วไปเลย นิ้วนิ้วเป็นไรหรือเปล่าเออก่อนจะนิ้วเป็นไรหรือเปล่าเออเราเราจะเก็บกู้ได้ไง นิ้วไปเอามาเออต้องรอวิญญาณแตกก่อนสินะเดี๋ยวมันน่าจะลอยมาหาเราเองหรือเปล่ากลัวกลัวเออเออโอ้ยโอเค พลังความอยากรู้พลังมา มาเรียบร้อยพลังเราก็ยัดไปเลยนี่ตอนนี้เราก็จะหนีกลับโลกของเราได้แล้วตอนนี้เราก็จะปลอดภัย happy ending ทุกคนขอให้หลับฝันดีขอให้คืนนี้ไม่มีฝันร้ายโอเค ละ end game เลยแต่นี่มันตาสัญลักษณ์ของน้องไม่ใช่เหรอเนี่ยแปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆนะ แปลกๆนะ พอแล้วไหม โอ้ my god โอ้ my god เนตน้องยังไม่ตายจริงๆ น้องมันกลับมาไอเหลือง ไอเหลืองกลับมา แล้วเป็นเวอร์ชันที่จะโหดกว่าเดิม โอ้เพียบ เพียบเลย เอ้ยหาเพียบเลย โอ้ นั่นท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปรี้ยงป้างสว่างไสวไปทุกที่ โอเค จี จี easy ฮะ โอ้ เฮ้ย ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ คุณพาเขามาที่นี่ทำไมเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คุณจะถามผมสิด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ช่วยผมก่อน ไม่ใช่ครั้งนี้อ๋อจบแล้วฮะทุกคน จี จี easy ไปแล้วฮะ